สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมาเล่าเรื่องนะคะ ก็ step ที่เราพยายามที่จะทำ ไอ ยู ไอ นะคะ ก่อนอื่นขอบอกผลของ ไอ ยู ไอ รอบที่แล้วก่อนนะคะ ที่เป็น อี พี ก่อนหน้า ก็คือสรุปว่า ไอ ยู ไอ ครั้งที่สี่ของเรานะคะ ก็ fail นะคะ ก็ พอถึงครบ สิบสี่ วันนะคะ ประจำเดือนก็มาเลยนะคะ เป๊ะๆเลย หลังจากนั้นออพอประจำเดือนมาเราก็ตัดสินใจไปหาคุณหมอนะคะ คราวนี้ก็บอกคุณหมอว่าเราตั้งใจที่อยากจะทำ ICSI แล้วนะคะ ไม่อยากเสียเวลาที่จะทำ ไอ ยู ไอ นะคะ ก็วันนี้ก็ไปอัลตราซาวน์นะคะ ไข่ตั้งต้นนะคะ คุณหมอก็พบว่าเเราอันนี้ก็จะเป็นใบสั่งที่คุณหมอเขียนมาให้นะคะ ก็ คุณหมออัลตราซาวน์นะคะ ไข่สองข้างนะคะ ก็มีมากกว่า ยี่สิบ ใบจิ๋วนะคะ วันนี้ก็เลยบอกคุณหมอว่าเออเราตั้งใจที่จะมาทำตัว ICSI แล้ว ก็ให้คุณหมอลองดูว่าเออเราไปไหวไหมนะคะ ด้วยไข่ตั้งต้นที่เรามีแล้วก็สุขภาพที่เราที่ที่เรามีตอนนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าคุณหมอก็เห็นด้วย แล้วเขาก็บอกว่าแกก็บอกว่า เออ อยากให้ยังไงก็ต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่าเรา ไอ ยู ไอ มาสี่รอบนะคะ มันก็ไม่ไม่สำเร็จนะคะ วันนี้ก็เลยคุณหมอก็เลยเขียนใบสั่งมาให้ว่าเอ่อให้เราฉีดยานะคะ ฉีดยาเราจะได้ยามานะคะ วันนี้กล่องเบิ่มเลยนะคะ ยาก็จะเป็นลักษณะ อันนี้นะคะหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็จะมีหนึ่งเข็มเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ยาชื่อโกโนนะคะ มี สามสิบ ไอ ยู นะคะหนึ่งหลอดนะคะ ก็ฉีดได้หนึ่งวัน นะคะ แต่คุณหมอบอกว่ายามันจะเผื่อมาประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไอ ยู ฉีดเสร็จแล้วไม่ให้ทิ้งเข็มนะคะ เอายากลับไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอเขาจะรวมหลายๆเข็มให้ แล้วก็รวมเป็นเข็มเดียวเข็มเดียวกัน คุณหมอบอกว่าให้ฉีดเข้าหน้าท้องนะคะ เริ่มนะคะวันนี้เลยเป็น day ที่เป็นวันที่หนึ่งนะคะ เริ่มฉีดวันนี้นะคะ อีกห้าวัน นะคะ ฉีดตอนเย็นช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึงสองทุ่ม ซึ่งสมมติวันนี้เราฉีดสี่โมง พรุ่งนี้เราฉีดห้าโมง ไม่เกินสองทุ่มได้หมดเลยค่ะ ในช่วง range เวลาตรงนี้นะคะ ลักษณะเข็มก็จะเป็นปากกาเนาะ แล้วก็เหลือเศษ เจ็ดสิบห้า ไอ ยู ปากกานะคะ ให้แช่ตู้เย็นไว้นะคะ นำเศษ สี่ หลอดเนี่ยมา แล้วก็เดี๋ยวคุณหมอจะรวมยาให้ได้ เจ็ดสิบห้าคูณสี่ ก็จะได้ สามร้อย ไอ ยู ก็จะประหยัดเงินนะคะ แล้วก็วันที่วันนี้วันที่ เอ่อ ยี่สิบ สี่ สิงหา อีก ห้า วันวันที่ ยี่สิบเก้า คุณหมอก็นัดอัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็ให้เอาเศษยามาที่โรงพยาบาลด้วย Day หนึ่ง สอง สาม ก็คือให้มาอัลตราซาวด์แล้วก็เริ่มยาถูกไหมคะ แล้วก็ฉีดยาไปอีกทั้งหมด ห้า วัน Day สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คุณหมอก็นัดเก็บไข่นะคะ บวกเก็บน้ำเชื้อของผู้ชายนะคะ นะคะ ก็คุณหมอบอกว่าการทำ icsi ครั้งนี้นะคะ ก็เราจะพบแพทย์อยู่ที่ประมาณสามเอ่อประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ทีนี้ระหว่างนั้นก็ถามคุณหมอว่า เอ๊ะ ระหว่างที่เราฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ เราห้ามทำอะไรบ้าง คุณหมอก็เขียนเป็นข้อปฏิบัติตัวตรงนี้มาให้นะคะ ข้อปฏิบัติตัวตรงนี้มาให้นะคะ แกก็เขียนมาบอกว่า ห้ามให้ร่างกายเราร้อนเลยนะคะ ร้อนนั่นหมายความว่าห้ามเหงื่อออกเลยนะคะ ก็ควรจะอยู่ในอุณหภูมิที่ร่างกายแบบสบายเย็นสบายอะไรอย่างนี้นะคะ ห้ามออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็จะมีเหงื่อใช่ไหมคะ ห้ามซาวน่านะคะ ออนเซ็น ตากแดดนะคะ ห้ามให้เหงื่อออก ก็คือคุณหมอบอกขอให้ช่วยหมอแค่นี้จริงๆนะคะสำหรับขั้นตอนการทำ icsi ในรอบนี้มาดูยากันนะคะ ยาตัวนี้จะได้มาทั้งหมด ห้าหลอดนะคะ ห้าหลอด จะได้มาทั้งหมด ห้าหลอด จึ้ง ตรงนี้นะคะ เขาก็จะใส่ลังโฟมแช่น้ำแข็งมาให้เลยนะคะ แล้วก็ยาคุณพอเราไปรับยาที่ที่ช่องเขาเรียกว่าที่ช่องรับยาแล้วปุ๊บเนี่ย คุณพยาบาลก็บอกว่าให้กลับมา แล้วก็ก่อนก่อนที่เราจะกลับมาค่ะ คุณพยาบาลเขาก็จะ add ไลน์กลุ่มไว้ให้ ในนั้นก็จะมีนักวิทย์อีกสองท่านนะคะ คอยช่วยเราตอบคำถามนะคะ อ่าอันนี้ก็ยาชื่อว่าโกโกโนนะคะ สามร้อย ไอ ยู นะคะ ฉีกออกมายาก็จะเป็นแบบนี้นะคะยาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเข็มเป็นปากกา แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวเข็ม แต่ว่าพยาบาลบอกว่าเขาจะให้เผื่อมาค่อนข้างเยอะนะคะ เผื่อมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เข็มมันก็จะมีการมีปลอกนะคะ มีปลอกปากกาแบบนี้ สามารถถอดออกมาได้ จึงถอดออกมาได้ แล้วก็จะเห็นยาที่อยู่ในหลอดตรงนี้ค่ะ มันจะมีมาสามร้อย สามร้อย ไอ ยู นะคะ แล้วก็มันจะมีเลขตรงนี้นะคะ ที่จะให้เราหมุน ก็หมุนไปถึงสุดเลยนะคะ สามร้อยนะคะ แล้วก็มีหัวเข็มให้เราเอ่อต่อหัวเข็มแล้วก็ฉีดนะคะ มาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งที่เราไปหาคุณหมอสำหรับ icsi รอบนี้นะคะ ก็เขาก็จะให้คล้ายๆใบใบนัดฉีดยามาด้วยนะคะสำหรับคนที่สำหรับคนที่ไม่สะดวกฉีดยาเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้ค่ายาทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ รวมค่าแพทย์ทุกอย่างก็จะเป็นทั้งหมด สามหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ ก็เป็นรอบที่เรารับยามา ห้า เข็มค่ะ เอ่อ รอบนี้นะคะ เราไปหาคุณหมอวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา แต่มันเป็นรอบที่เราจะต้องฉีดวัคซีนวันที่ ห้า กันยาพอดีนะคะ คุณหมอเขาก็แนะนำว่าให้เราเลื่อนนะคะ ไม่ให้ ไม่ให้ไปฉีดยา วัคซีน แอสตราเซเนกานะคะ เข็มสอง ก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้ ให้เลื่อนนะคะไปก่อน ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโทรไปเลื่อนนะคะ อันนี้นะคะก็กำลังจะใส่เข็มหัวเข็มนะคะ ก็ถอด ปากกาออกมานะคะ ถอดปากกาออกมา แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นฝา นะคะ เป็นฝาแล้วก็มีเข็มอยู่ข้างใน เราก็ทำการเปิดแบบนี้นะคะ เปิดมาเลย เปิดแล้วปุ๊บมันก็จะมีเข็มเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ เขาก็บอกว่าให้เอาเข็มตัวนี้มา แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไป กดเข้าไปให้แน่น ทุกด้าน แล้วก็ แน่นแล้วนะคะ ก็ให้เรา หมุน หมุนเข็ม อ่า หมุนเสร็จแล้วก็จะมีปลอกอีกด้านหนึ่งก่อนที่จะถึงเข็มจริงๆข้างในนะคะ แล้วก็ก่อนฉีดตัวเลขนะคะ ตัวเลขเป็นศูนย์นะคะ ให้เราหมุน หมุนไปจนถึงสามร้อยนะคะ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ หมุน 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 หมุนนะคะ ไปจนสุดที่สามร้อย ก็คือเป็นหมดโดสเลย สามร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถถอดเข็มตรงนี้ออกมา ก็จะเห็นหัวเข็มตรงนี้นะคะ เล็กๆตรงนี้นะคะ ก็อัปเดตอาการกันนิดนึงนะคะ วันนี้เราฉีดยามาแล้วทั้งหมดสี่เข็มนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ห้า เราจะฉีดตอนเย็น ตอนนี้เป็นตอนเช้าอยู่นะคะ ก็ วันที่หนึ่ง วันที่สอง ไม่ค่อยมีอาการอะไรนะคะ วันที่สามเนี่ยเริ่มจุกท้องแต่ว่าน้อยนะคะ มีลมในกระเพาะอาหาร แต่พอวันที่สี่เนี่ย โอ้โห นอนไม่ลงเลยค่ะ มีแก๊สอยู่ในท้องค่อนข้างเยอะนะคะ รอดูวันถัดๆไปนะคะ เช้านี้นะคะก็เป็นเช้าของวันที่หกเราฉีดยาไปแล้วห้าวันนะคะวันนี้คุณหมอนัดก็ไปน่าจะไปตรวจดูอะค่ะอัลตราซาวด์ดูว่าไข่ ขนาดเป็นไปตามที่คุณหมอตั้งใจหรือเปล่านะคะ วันนี้หาหมอเสร็จแล้วนะคะก็เหมือนเดิมค่ะคุณหมอเขาก็จะเขียนสรุปตรงนี้ไว้ให้นะคะเยอะมากเลยนะคะคุณหมอออกแนวเอ่อเป็นอาจารย์แพทย์นะคะเขาก็จะชอบแบบเขียนสอนเราอะไรต่างๆนะคะวันนี้เรามาอัลตราซาวด์นะคะก็มาดูปริมามาดูขนาดค่ะว่าไข่เนี่ยได้คุณภาพหรือไม่นะคะก็ คุณหมอตรวจไข่นะคะทางด้านซ้ายนะคะก็จะมีไข่ขนาด สิบถึงสิบสามมิลนะคะสิบใบ ข้างขวาก็เหมือนกันนะคะมีสิบถึงสิบสามมิลนะคะสิบใบแล้วก็ผนังมดลูกนะคะอยู่ที่สิบเอ็ดมิลนะคะ วันนี้คุณหมอก็เลย สั่งยาให้เพิ่มนะคะก็คือมีโกโน เอฟ สามร้อย ไอ ยู ฉีดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มียาเสริมอีกหนึ่งตัวนะคะเพื่อกระตุ้นไข่อีกหนึ่งเข็มแล้วก็บวกกับอีก ยาอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือยากันไข่ตกนะคะ สรุปนะคะวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะฉีดยาวันละสามเข็มนะคะแล้วก็เก็บไข่คุณหมอก็จะบอกว่าเก็บนะคะประมาณ เอ่อ ประมาณวันที่สามวันที่สี่หรือวันที่ห้า เอ่อกันยายนนี้นะคะก็ใกล้ๆแล้วนะคะแล้วก็มีการคุยนะคะกับคุณหมอไปว่าเอ๊ะเราจะตรวจโครโมโซมดีไหมถ้าหลังจากเก็บไข่แล้วคือคุณหมอก็แนะนำดีมากเลยว่าถ้าเราได้ไข่หลายใบนะคะคุณหมอก็แนะนำให้ตรวจแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ไข่น้อยเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเพราะว่าการตรวจโครโมโซมเนี่ยแกบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะคะตรวจบางทีได้โครโมโซมผิดปกติแต่พอไปตรวจใหม่ ก็อาจจะเป็นโครโมโซม กลับมาปกติก็ได้นะคะคือระหว่างนั้นตัวอ่อนก็จะมีการรักษาตัวเองให้มันทำงานปกติ ต่างๆคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าเงินเราแบบว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินก็ตรวจไปเถอะแต่ถ้าเกิดว่าเออเราเสียดายเงินหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ให้ให้เราลองคิดดูเอาเองนะคะ มาดูค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะค่าใช้จ่ายวันนี้ได้ยามาฉีดอีกสองวันก่อนที่จะมาพบคุณหมอวันที่วันอังคารวันนี้วันอาทิตย์นะคะก็ ค่าละค่ายาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะก่อนหักส่วนลดแล้วก็มีลดไปเจ็ดร้อยกว่าบาทก็เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบหก บาทนะคะอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเรามียาเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรกนะคะที่เขาจะให้ฉีดก็คือ Gono F Gono F ตัวนี้นะคะก็คือมันจะเป็นเศษเหลือนะคะจากครั้งที่แล้ว แล้วก็คุณหมอเขารวมมาให้มันก็เลยจะได้เป็นหนึ่งเข็มเราก็ลดไปนะคะ เพราะว่าเข็มหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน นะคะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วก็ตัวถัดไปเขาจะให้เราฉีดเมโนพอนะคะ เมโนพอตัวนี้ เมโนพอมันก็จะเป็นยาให้เราผสมเองนะคะ ตัวนี้นะคะ เมโนพอให้ยาเรามาผสมเอง ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องทำการผสมกันนะคะ ตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามก็จะเป็นซิโตรไทนะคะ ซิโตรไทอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขามีน้ำมาอยู่ในหลอดอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องผสมเข้าที่หลอดเอง อันนี้ก็ต้องฉีดเองเหมือนกันนะคะ สรุปว่าวันนี้นะคะ มียาทั้งหมดที่ต้องฉีดนะคะ สามตัวนะคะ สามตัวนะคะ วันนี้เข้าวันที่แปดแล้วนะคะ เราฉีดยาไปแล้วทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ อาการเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเนี่ย ก็อาการยังไม่เยอะนะคะ ก็จะมี เอ่อ ลมในท้องค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหน่วงท้องเล็กน้อยนะคะ อาการเบื่ออาหารนะคะ ที่ที่เจอ ส่วนวันที่หก วันที่หกนะคะก็คุณหมอให้ยามาสามเข็มเนาะ มี เอ่อ สามตัวเลย ก็มียา เอ่อ กันไข่ตกด้วย แล้วก็ยากระตุ้นสองตัวนะคะ ก็ทานไปก็ยิ่งทานอาหารไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็หน่วงท้อง รู้สึกว่าท้องปูดๆตุงๆขึ้นมานะคะ ก็เจ็บจี๊ดๆมาบ้าง แล้วก็แก๊สลมในกระเพาะอาหารก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีมึนหัวบ้างนะคะ แล้วก็คลื่นไส้ มีคลื่นไส้บางวัน บางเวลาก็มี วันนี้วันที่เจ็ดก็มีคล้ายๆกับวันที่หกนะคะ แต่ก็เพิ่ม ความรุนแรงมากขึ้น ส่วนวันนี้วันที่แปดคุณหมอนัด อัลตราซาวด์คิดว่าน่าจะได้ยามาอีกสองวันเพื่อที่จะฉีดก่อนที่เราจะเก็บไข่ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ก็ไปอัลตราซาวด์เหมือนเดิมนะคะ ว่าฟองไข่ของเราเนี่ยสองข้างมีขนาดโตขึ้นอย่างที่คุณหมอตั้งใจหรือเปล่านะคะ ก็พบว่า คุณหมอเขียนใบมาให้เหมือนเดิมนะคะว่า พบว่าผนังมดลูกนะคะหนา สิบสอง มิล นะคะ แล้วก็มีสามขีดชัดเจนสวยงามนะคะ แล้วก็ข้างขวาไข่ไซส์ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก มิลเนี่ย สิบฟอง แล้วก็ด้านซ้ายไข่ขนาด สิบสามถึงสิบห้า มิล สิบฟองนะคะ บวกไข่ใบเล็กเยอะแยะไปเลย เยอะแยะไปหมดนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะคุณหมอก็ให้ฉีดยาโกโนเอฟเหมือนกันเหมือนเดิมนะคะสามร้อย ไอ ยู แล้วก็เมโนพอเจ็ดสิบห้า ไอ ยู นะคะ แล้วก็เซโตไทด์หนึ่งเข็มเซโตไทด์ก็เป็นยาการไข่ตก ส่วนพรุ่งนี้นะคะ พอดีเศษยามันเหลือสามเศษ เศษละเจ็ดสิบห้านะคะ มันบวกกันได้สองร้อยยี่สิบห้า ไอ ยู ดังนั้นพรุ่งนี้โกโนเอฟก็จะฉีดน้อยลงนะคะ ก็เป็นสองร้อยยี่สิบห้า ไอ ยู แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเมโนพอกับเซโตไทด์เหมือนกันนะคะ ฉีดสามตัวนะคะ วันที่วันพฤวันถัดไป พอฉีดเสร็จปุ๊บวันถัดไปคุณหมอนัดนะคะ เป็นวันพฤหัสตอนเย็นนะคะ ให้มาอัลตราซาวด์เหมือนเดิม แล้วก็คุณหมอก็จะตัดสินนะคะว่าจะเก็บไข่ได้หรือยังเขาวันนั้นเขาก็ จะมียาให้ฉีดนะคะ ให้ไข่สุกนะคะ ก็จะนัดฉีดประมาณหนึ่งทุ่ม นะคะ ฉีดหนึ่งทุ่ม ฉีดหนึ่งทุ่มแล้วก็ของวันพฤหัสหนึ่งทุ่ม คุณหมอก็จะนัดเก็บไข่ประมาณเจ็ดโมงของวันเสาร์นะคะ ก็ลองดูกันนะคะว่าเดี๋ยวถึงวันเก็บไข่เราก็จะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ ค่ายาวันนี้นะคะก็จะฉีดต่ออีกสองวันนะคะ ก็ค่ายาก็จะทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท ส่วนลดแล้วก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามละที่จ่าย เหมือนครั้งนี้คุณหมอไม่ไม่ไม่คิดค่าแพทย์ด้วยนะคะ คุณหมอใจดีมาก บางครั้งมาท่านก็ไม่คิดค่าค่าค่าแพทย์นะคะ เพราะว่ามันต้องมาหาหลายหลายครั้ง ดีมากๆเลยนะคะ
หลังก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ ไม่รู้ทำไม น่าจะท้องเราแบบ เป่งขึ้น